มาดูต่อหน้าที่สี่สิบสี่ อ่าเก่งวันศุกร์ของเราก็ อยู่ที่เรื่องอ่าก็สิ้นสุดในเก่งนี้ด้วย ฉพพคิยะ ภิกขุวัตถุ อ่านว่าเรื่องของภิกษุผู้ อะไรผู้นับเนื่องแล้วในพวกหกมยาวุจเตงข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระสัตดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรพะทรงปรารภภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายฉพพคิเย ผู้นับเนื่องแล้วในพวกหกกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าสพเพตะสันติดังนี้เป็นต้น หิ หิตัวนี้แปลว่าอะไร อ่ามีทั้งย่อทั้งโดยพิสดาร อ่าฮะ อ่ะโดยพิสดารก็ได้ตั้งหน้าหนึ่ง หิ ดัญญากาโดยพิสดารแต่ว่าดัญญากาโดยย่อมันก็ไม่ผิดนะหิดัญญากาโดยพิสดารเอกสมิงสมเยในสมัยหนึ่ง อันนี้แล้วก็แปลมันมีประโยคแทรกขึ้นมาก่อน ก็เสนาสเนครั้นเมื่อเสนาสนะ คำว่าครั้นเมื่อเนี่ย ให้เขียนอย่างนี้นะ ก็คือครั้งครั้งที่ทำปัญหาเนี่ยของท่านไพรัตน์เนี่ยเขียนแต่ครั้งครั้ง ใช้งองูใช้งองูอ่ะ ไม่ไม่ถูกถ้าอัฏฐะครั้งนั้นอ่ะใช่อัฏฐะที่แปลว่าครั้งนั้นอ่ะเป็นงองูแต่ว่าครั้นเมื่อทั้งพี่ทั้งพี่เป็นนอนหนูอ่ะ ผมต่อไปผมต่อไปจะกินทุกศัพท์เลย ลักษณะถ้าแปลว่าครั้งเมื่อไหร่จะกินทุกศัพท์เลยอัฏฐะครั้งเมื่อใช้งองูได้แต่ว่าครั้นเมื่อก็เป็นนอนหนู อ่า ครั้นเมื่อเสนาสนะอ่าสตะรสวัคคิเยหิอันนี้ก็โยก ภิกขุหิขึ้นมา อันภิกษุทั้งหลายผู้นับเนื่องแล้วใน พวกเท่าไหร่พวกสิบเจ็ด ปฏิจักขิเต ปฏิบัติแล้วจากนั้นนี่คือประโยคลักษณะแทรกเข้ามาครั้นเมื่อเสนาสนะอันภิกษุทั้งหลายผู้นับเนื่องอ่าแล้วในพวกสิบเจ็ดปฏิบัติแล้ว แล้วก็ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายจะภักขิยา ผู้นับเนื่องแล้วในพวก หกอ่า วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหวะทั้งหลายนิกมถะจงออกไป มายังเราทั้งหลายมหลกะตลาเป็นผู้ แก่กว่าอะไรคุณภาค โหติอีกและถ้าเป็นสัมพันธ์ก็ปอไปแล้วเนี่ยอัมหะ ย่อมเป็น เวลาจะเอาอะไรมาคุมภาคดูบุรุษด้วย ย่อมเป็น เอตังก็ย่องเสนาสนังขมาอันว่าเสนา อันว่าเสนาสนะ นั่น ปาปุณติย่อมถึงอมกังแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ แล้วก็มีเลขไหนอีกอันนี้ก็ใส่วัจเนขมาวัจเนคันเมื่อ คำอิติว่า มายังว่าเราทั้งหลายนะถ้าสามารถจักไม่ให้ แล้วก็ ประโยคนี้อัมหิหิปัทมังปฏิชักกิตัง มีตัวประธานไหม ไม่มีใส่อะไรเข้ามา เสนาสนะ เสนาสนังอันว่า เสนาสนะอัมหิหิ อันเราทั้งหลายปฏิชักคีตัง อะไร ปฏิบัติแล้ว พัตมังก่อนอิติดังนี้ แล้วก็เตหิตัวนี้ก็ยกภิกขุเข้ามาอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุเต กล่าวแล้วแล้วก็ปหาริงสุ ปหานแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อันนี้เข้าใจเนื้อความของสี่บรรทัดนี้ไหม มันมีภิกษุอยู่กี่พวก ฮะ สองพวกคือพวกหนึ่งมีสิบเจ็ดคน อีกพวกหนึ่งคือมี หกคน ไอ้พวกหกคนเนี่ยไปข่มสิบเจ็ดคน สงสัยสิบหกเอ้ยหกคนเองน่าจะเก่งเก่งกว่า อ่าอ่าแก่กว่าเก่งกว่าประมาณนี้แหละแต่นั่นคือสองพวกนี้คือแย่งแย่ง อ่าเสนาสนะกัน แล้วก็เกิดการ ตีกัน ต่อมา สัตตลสาวัคคียาภิกขูขึ้นภิกขูขึ้นมาเป็นตัวประธานอันว่าภิกษุทั้งหลายผู้นับเนื่องแล้วในพวกสิบเจ็ด อ่ามรณะพยตัชิตาพ้นภัยแต่ อ่าความตาย คุกคามแล้ววิวริงสุร้องแล้วมหาวิระวังร้องใหญ่จากนั้นหาวิระวังตัวนี้แปลเป็นกิยาวิสนะไม่ออกตำเนียงวิพัฒน์ร้องแล้วร้องใหญ่ สถานวสัตดาสุตวาสุสดับแล้วสทางซึ่งเสียงเตสังยกภิกขุนังเข้ามาของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปุจจิตวาตถามแล้วอิติว่า อีทางยกอะไรดี อ่ายกกาลนังก็ได้อันว่าเหตุนี้กิ่งอะไรอิติดังนี้ ส่วนตัวนี้อีทางนามะแล้วก็มีอาโรจิเตอยู่ข้างหลังอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นประโยชน์ลักษณะอย่างหนึ่งนะ ถ้าเป็นวุเต เราจะโยก วัจนีแต่ถ้าเป็นอาโล จิเต เขาบอกว่าให้โยก อัตเถ เนี่ยฉะนั้นเจอวุเต โยกวัจนีเจออาโรจิเตโยกอัตเถอัตเถแปลว่า ขันเมื่อนักความอิติว่า อีทางนามะตัวนี้ก็โยกปโตประธานเหมือนเหมือนข้างข้างบนน่ะก็คือกระนังกระนังขึ้นมา จะโยกวัตถุที่แปลว่าเรื่องก็ได้นะก็เป็นนปุงสกลิงเอกวจนะเหมือนกันแต่ว่าข้างบนโยกกระนังมาแล้วข้างล่างก็โยกให้เหมือนกัน อีทางนามะกระนังอันว่าเหตุชื่อนี้อิติดังนี้ แล้วก็อาโรจิเตก็เป็นกรรมวจกเหมือนเหมือนเหมือนวุเตก็ภิกขุอันภิกษุหลายวุเต อ่ากราบทูลแล้ว แล้วมีเลขใน มีตัวเปิดอิติไหม อ่าใส่วัตวามาก่อน เพราะว่าการที่จะบัญญัติสิกขาบทโน้นสิกขาบทนี้ต้องตรัสก่อนแล้วค่อยบัญญัติไม่ใช่บัญญัติว่าไปเลยวัตวา ตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ประโยคนี้กัตตพังเป็นกิยาคุมผ้าตพะลงกับสกรรมันธาตุก็เป็นกับกรรมวจกแต่ตัวประธานล่ะตัวประธานอยู่ไหน ฉะนั้นตรงนี้เราจะรวบกำมังขึ้นมาเป็นตัวประธาน กรรมังอันว่ากรรม เอวังอย่างนี้เอวังคือวิเศษณะของตัวประธานนะเพราะว่าขยายนาม อันว่ากรรมอย่างนี้ ภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุกัตพังพึงทำปัฏฐายะจำเดิมอิโตกระโตแต่การนี้นะ หาไม่ได้ โยก็โยภิกขุขมาอันว่าภิกษุใดกโรติย่อมกระทำโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น อาปัจจติย่อมต้องอีทาง นามะ อีทางยกอะไร อีทางยกอะไร วีติกมนังหรืออาปติง วีติกมนังนะวีติกมนังนี่แปลว่าอาบัติได้แต่ตัวโยกเข้ามาก็คือเป็นวีติกมนังโยกอาปติงได้ไหม ทำไมจึงได้อะ อาปติอาบัติอ่ะเป็นลิงอะไร อีทางมีอยู่ในอิทธิลิงไหม ฮะ อีทางมีอยู่ในอิทธิลิงไหม มีใครเปิดได้บ้าง อ่า ฉะนั้นอีทางมีอยู่แค่ในนปุงสกลิงเท่านั้นไม่มี อ่าไม่มีอยู่ใน อิทธิลิง ฉะนั้นโยกอาบัติงไม่ได้ อ่าฉะนั้นตัวนี้ก็คือเราแปลว่าซึ่งอาบัติได้เราแปลว่าซึ่งอาบัติได้แต่เวลาสัมพันธ์อ่ะอีทางต้องเป็นวิจนะของวีติกมนังไม่ใช่อีทางเป็นวิจนะของ อาบัติง อันว่าภิกษุนั้นย่อมต้องซึ่งวีติกมนะวีติกมนะคือซึ่งการก้าวล่วงวิเศษก็คือการต้องอาบัตินั่นแหละเป็นชื่อของอาบัติ อย่างหนึ่งเหมือนกัน อันว่าภิกษุนั้นย่อมต้องซึ่งวีติกมนะอีทางนามะชื่อนี้ อิติดังนี้แล้วก็ปัญญาเปตวาทรงบัญญัติแล้วปหาระ ทานะสิกขาปทางซึ่งปหาระทานะสิกขาบท แล้วก็วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แปลอรัปปนะก่อน ตั้งแต่ภิกขุนานามะมาเนี่ยอ่าตัวไหนเป็นตัวประธาน อ่าอะไรเป็นตัวประธาน มีไหม เออที่ที่ที่ขีดเส้นไว้เนี่ยคือประโยคเดียวกัน อ่า ส่วนยถาเป็นต้นไปเนี่ยเป็นเลขในฉะนั้นประธานของประโยคนี้ภิกขุนานามะเนี่ยคือปโลตัวเนี้ยปโลตัวนี้คือตัวประธานโยกปุคโรเข้ามา หรือใครจะโยกสัตโตมาก็ได้ อ่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปโรปกโรนว่าบุคคลอื่นนี่ภิกขุนานามะ ชื่ออันภิกษุ ประโยคนี้ปริตโพกับคาเตตโพคุมภาค ปริตโพเป็นกรรมวาจก คาเตตโพเป็น เหตุกรรมวาจกฉะนั้นประโยคนี้ก่อนเมื่อแปลตัวประธานแล้วก่อนจะแปลกริยาตัวแรกต้องแปลตัวนบิตาขึ้นมาก่อนก็ อ่านว่าบุคคลอื่น ชื่ออันภิกษุ ยตวารู้แล้วอิติว่า ดูแล้วอิติว่า ข้างในเห็นไหมยถาอหังยถาอหังเนี่ย <laughs> มันเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ แต่เขาจะมาสมบูรณ์ประโยคตถาที่อยู่ด้านหลัง ฉะนั้นประโยคข้างหน้า อ่าก็ต้อง แปลให้เหมือนประโยคด้านหลังแต่ว่าประธานอ่ามันคนละประธานอย่างข้างข้างล่างเนี่ยคืออัญเยสตาเห็นไหมอันว่าสัตว์ทั้งหลายแม้เราอื่น เกี่ยวกับภาคคือตสันติกับ พายันติฉะนั้นเราใส่มาตัวนี้ก็คืออะไร อ่าก็คือตัสสามิ กับ พายามิ แล้วก็เพิ่ม ทันตสะเข้ามาหน้าตัสสามิเพิ่มมัจจุโนมาหน้าพายามิก็จะแปลว่าอาหารว่าเราตัสสามิย่อม สะดุ้ง ทันตสะ ต่ออาชญา พายามิย่อมกลัว มัจจุโนต่อความตายยถา ฉันใด อันเยปิสตาว่าสัตว์ทั้งหลายแม้เราอื่นตัสสันติย่อม สะดุ้งทันตสะต่ออาชญาพายันติย่อมกลัวมัจจุโนต่อความตายตถายวะ ฉันนั้นนั่นเทียวแล้วก็อิติ ดังนี้ แล้วก็เข้ามาแปล บาลิตโพ ไม่พึง อะไรไม่พึงประหาร แล้วก็ นาคาเตตโพ ไม่พึงยังบุคคลให้ ฆ่า ฉะนั้นตัวนี้อ่าต้องหนุนปุคลังมาด้วยตัวหนึ่งของคาเตตโพ อ่าไม่พึง ประหารไม่พึงยังบุคคลให้ฆ่าอิติดังนี้ ถ้าผิดกริยาสองตัวนี้ ก็คือสองปอ อ่า เดี๋ยวมาดูสมาอีกทีนึงแล้วกันแล้วก็ ดังนี้ อนุสันติกติตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอะหะแต่และอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า ประโยคแรกสพเพโยสตาขมา อ่านว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตสันติย่อมสะดุ้งทันตสะต่ออาชญาสัพเพสตาว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงพายันติย่อมกลัวมัจจุโน ต่อความตายแล้วก็ ข้างล่าง ประธานคือใคร ปุคโล ปุคโลว่าบุคคล กัตวากระทำแล้วอัตนังซึ่งตนอุปมัง ให้เป็น อุปมาหรือให้เป็นเครื่องเปรียบ กระทำแล้วซึ่งตนให้เป็นเครื่องเปรียบหรือให้เป็นอุปมา นะหนายะ ไม่พึงฆ่า นะคาตเย ตัวหนึ่งเป็นกัดตัวหนึ่งเป็นเหตุกัดถ้าผิดก็ผิดตรงนี้หนึ่งปออีกเช่นเหมือนกัน ฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องหนุนปุคลังเข้ามา อ่าไม่พึงยังบุคคลให้ ฆ่าอิติดังนี้คือตัวหนึ่งเป็นกัตตุตัวหนึ่งเป็นเหตุกะตัวประธานตัวเดียวกันเดี๋ยวเราจะเรียกชื่อสะพานอย่างไรเดี๋ยวค่อยกลับมาดู แล้วก็ตั้งอัด อิติตาบอดขึ้นมาอิติอัตโถตาบอดขึ้นมาอัตโถว่าอาจอิติว่าสเพปิสตามว่าสัตว์ทั้งหลายแม้ทั้งปวงแล้วก็เป็นประโยคแทรกคือประโยคลักษณะทันเดเป็นลักษณะทันเดครั้นเมื่ออัจยาปัตเตตกไปอยู่อัตนิที่ต้นตสันติย่อมสะดุ้งตัสสะทัตสะต่ออาจยานั้นแล้วก็อิติดังนี้ตถะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทะทพยสะแห่งหมวดสองแห่งบทอิติว่าสัพเพตสันติดังนี้ แล้วก็ตั้งอัดอีกอัตถวันว่าอัดอิติว่า อันนี้ก็ เราจะใส่สตามาเป็นตัวประธานเลยก็ได้ อาจจะไม่ใส่มาก็ได้ถ้าใส่มาก็สัมพันธ์ง่ายขึ้นสตาว่าสัตว์ทั้งหลายพายันติวะย่อม กลัวนั่นเทียวมรณสะอปิแม้ต่อความตายอิติดังนี้แล้วก็ปัตสะแห่งบทอิติว่ามัจจโนดังนี้ เราก็มาดูสัมพันธ์ ฮิซับ วิธาระ โชตกะ เอกสมิงวิเสนะของสมเยสมเยกาลสตเมใน ในไหนกลุ่มภาคมัน ปาริงสุ แล้วก็ประโยคแทรกก่อนได้เสนาสเน ลักษณะในปฏิชักขิเตปฏิชักขิเตลักษณะกิริยาสตรสวัคคิเยหิวิสนะของภิกขุหิภิกขุหิอานะพิจกตาในปฏิชักขิเต ตัวนวิตาต้องเข้าในกิริยาที่เป็นกรรมภาวะและเหตุกรรมเท่านั้นนะบอกหลายครั้งแล้วไม่เข้าในตัวนามด้วย ต่อมาชพักขิยา วิสนะของภิกขุภิกขุสิกตาในปหริงสุปหริงสุให้บทกตุวาจก เราเข้าเลขใน ตมเหสิกตาในนิคมทะนิคมทะให้บทกตุวาจกไม่ยังสิกตาในอัมหะอัมหะให้บทกตุวาจกมลกะกลาวิกติกตาในอัมหะ เอตังวิสนะของเสนาสนังเสนาสนังสิกตาในปาปุนาติปาปุนาติให้บทกตุวาจก อัมหากัง สัมปทานะในปาปุนาติอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกิริยาใน ปาริงสุ ประโยชน์ลักษณะคือประโยคหนึ่งต่างหาก ที่ แทรกเข้ามา ไม่เกี่ยวข้องกับประโยคหลักฉะนั้นตวาปัจจัยต้องข้ามประโยคลักษณะคือข้ามวุเตไปก็วัตวาปุพพกาลกิริยาในปาริงสุแล้วก็ เตหิตัวนี้ก็วิสนะของภิกขุหิภิกขุหิอานะพิจกตาใน วุตเต แล้วก็เข้าเลขในได้เลยมายังเสกตาในทัสสามะทัสสามะไอบทกตุวาจกนะสัพปเสทะในทัสสามะหรือใครจะเป็นปริเสธนัตถะก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นสั้นๆก็จักไม่ให้ก็นัสสะปริสทะปริเสทะในทัสสามะ แล้วก็เสนาสนัง นี่แหละ วุตกรรมะในปฏิชักขีตังปฏิชักขีตังกิตบทกรรมวาจกแล้วก็อัมเหหิอานะพิตกตาในปฏิชักขีตังปัทมัง ก่อน กิริยาวิเศษณะในปฏิชักขีตังอิติสัพสรุปะในวัจเนวัจเนลักขณะในวุเตวุเตลักขณะกิริยาเตหิวิเศษณะไม่ใช่เตวิเศษณะของภิกขุภิกขุวุตกรรมะในปหาริงสุ สัมพันธ์ไปแล้วหรือปหาริงสุจะสัมพันธ์ว่าอะไร เออมันสัมพันธ์ไปแล้วต่อมาสตารสาวัคคิยา สัมพันธ์ว่าอะไร มันเป็นวิเศษณะ วิเศษณะของภิกขุภิกขุเสกตาในวิวริงสุวิวริงสุไอบทกตุวาจก วรณะพยตชิตา วิเศษณะของภิกขุมหาวิระวัง ร้องแล้วร้องใหญ่ กิริยาวิเศษณะในวิวริงสุสถาเสกตาใน อาหะอยู่ไหน นี่ของล่างนี่เลยนะอาหะอาหะตัวนี้อาหะอายบทกตุวาจก แล้วก็เตสังวิสนะของภิกขุนางภิกขุนางสามีสัมมันทะในสัทธังสัทธังวุตกรรมในสุตวาสุตวาปุพพกาลกิริยาในปุจิตวา เขาเรียกใน กิงก็ดีอีทางก็ดีวิสนะของกรณังกรณังลิงกถะอิติสัพ อาการในปุจิตวาปุจิตวาปุพพกาลกิริยาใน ไหนไหน ไม่เข้าในประโยคลักษณะที่แทรกเข้ามาต้องเข้าในประโยคเลขนอกของมันเอง เข้าในไหนปุจิตวาปุพพกาลกิริยาใน วัตวาตรงนี้ ฉะนั้นดูสัมพันธ์ให้ดีนะสัมพันธ์ตรงไหนถ้าออกมาแล้วไม่ได้สัมพันธ์อย่างที่ผม สัมพันธ์ เพราะว่าโดยมาก ผมก็จะตรวจเองสักครึ่งหนึ่งกว่าโดยมาก ฉะนั้นถ้าไปดูของหนังสือที่เฉลยมาแล้วสัมพันธ์อย่างที่เฉลยซึ่งผมคิดว่ามันผิดผมก็จะให้ผิด อ่า อ่าถ้าไปดูเฉลยแล้วเฉลยมันสัมพันธ์ผิดแล้วท่านตามแบบที่เฉลยมาผมก็จะให้ผิดเพราะเฉลยมันไม่ได้มีเล่มที่ท่านดูแค่เล่มเดียวตอนนี้มันมีอยู่ เยอะมาก มีอยู่สี่ห้าเล่ม อ่า ถ้าเล่มที่อยู่ใน พี ดี เอฟ ที่ท่านมีอยู่ มันผิด ผมก็ให้ผิดตามไปด้วยอืม อ่า ต่อมานะครับอันนี้ก็ปุจิตวาตัวนี้ก็ปุพพกาลกริยาในวัตวะ ต่อมาก็เข้ามาในเลขใน เอาตัวไหนก่อน นามศัพท์สัญญาโชตกะเท่ากับอีทางอีทางวิสนะของกรณังกรณังก็เป็นนิกถะยีศัพท์สรุปะในอัเถอัเถลักษณะในอโรจิเต อโรจิเตลักษณะกิริยา มีตัวนวิตาไหม
ไม่
มีไหมมีตัวนวิตาเข้าอโรจิเตไหมมีใคร ภิกขุหิอนวิตาในอโรจิเตเราเข้าเรียกไหนได้เลยภิกขเวอารัปณะ ประธานหรือวิเศษณะของตัวประธานสัมพันธ์ก่อนอยู่ไหน เอวังวิเศษณะของกัมมังกัมมังวุตกรรมะในกัตพังกัตพังกิตบท กัมมวาจกณศัพท์ ปริเสธถะ แล้วก็ อิโตวิเศษณะของกาลโตกาลโตอปาทนะในปัฏฐายะปัฏฐายะ กิริยาวิเศษณะใน กัตพังมีแค่กิริยาตัวเดียวถ้ากิริยาวิเศษณะยังเข้าผิดเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะกิริยาวิเศษณะในกัตพัง นามศัพท์ สัญญาชตกะอากะภิกขุนาภิกขุนา อะนะพิตกตาในกัตพังหมดแล้วต่อมาโยวิเศษณะของภิกขุภิกขุเสกตาในกโรติกโรติอายบทกตุวาจก โสวิเศษณะของภิกขุภิกขุเสกตาในอาปัจจติอาปัจจติอายบทกตุวาจก นามศัพท์สัญญาจุตกะเข้ากับอีทางอีทางวิเศษณะของวีติกมนังวีติกมนังวุตกรรมะในอาปัจจติอิติศัพท์อาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกริยาในปัญญาเปตวาปหาระทานะสิกขาปะทัง อาวุตกรรมะในปัญญาเปตวาปัญญาเปตวาปุพพกาลกริยาใน วัตวาตัวนี้เข้าในเลขนอกแล้วเข้าเลขในภิกขเว อาลาปนะ เอาวิเศษณะกับตัวประธานก่อนปโร วิเศษณะของปุคโลปุคโล เนี่ยเสียกตามันก็จะผิดปอดิดูดิตภะปัจจัยมีเสียกตากับตภะไหม ฉะนั้นตัวประธานในประโยคกรรมหรือเหตุกรรมแล้วก็เรียกวุตกรรมะเหมือนกันหมดเห็นไหม ฉะนั้น ปุคโลวุตกรรมะในปริตโพและคาเตตโพ ปริตโพ กิตบท เออฉะนั้นในตัวแรกเนี่ยเราวุตกรรมะได้เพราะว่า อ่ากรรมหรือเหตุกรรมเรียกประธานเหมือนกันก็คือวุตปุคโลวุตกรรมะในปริตโพและคาเตตโพแต่ไอ้สองตัวนี้เวลาจะบอกก็คือปริตโพกิตบท กรรมวาจก คาเตตโพกิตบท เหตุกรรมวาจกเกิดคำว่าก็ดีก็ดีกิตบทกรรมวาจก หนึ่งปอทันทีเพราะว่า มันเป็นตัวเกียร์กุมภาคตัวเดียวกันก็จริงอยู่แต่ว่าตัวเกียร์กุมภาคมันคนละวาจก ฉะนั้นประธานวุตกรรมะในปริตโพและคาเตตโพได้แต่ว่าปริตโพต้องเป็นกิตบทกรรมวาจกคาเตตโพกิตบทเหตุกรรมวาจก แล้วก็นะสองศัพท์ก็ปริเสทะในปริตโพและคาเตตโพแล้วก็ไล่สัมพันธ์มาอีกครั้งหนึ่ง นามศัพท์สัญญาชนตกะกับภิกขุนาภิกขุนาอะนะพิหิตกตาใน ปริตโพและคาเตตโพเข้าสองตัวนี้เพราะสองตัวนี้ต้องมีตัวนบิตาเข้าด้วย แล้วก็เข้าเลขนายไปก่อนยถาศัพท์อันนี้แปลว่าชั้นใดยถาศัพท์ อปมาโชตกะอหังสิกตาในตสามิและพายามิตสามิและพายามิอายบทกัตตุวาจก อันนี้ใส่มาด้วยทันตสะ สัมปทานะในตสามิแล้วก็มัจจุโนสัมปทานะใน พายามิ ให้ถ้ามันเป็นสัมปทานะก็พอนะ อ่าแล้วบางที่เขาอยากจะอ่าแปลว่า ย่อมอ่าย่อมสะดุ้งแต่ หรือย่อมกลัวแต่เขาจะเอาอ่าไอ้ตัวเนี้ยแปลว่าแต่แล้วก็มองว่าเป็นฉัตถีวิพัฒน์และเขาจะเรียกว่า อ่าฉัตถีอปาทานะ แต่เวลาเราเรียนเรายังเป็นใหม่อยู่เรายัง ไม่ได้ อ่า จำได้ขนาดนั้น แล้วมันจะยุ่งยากสำหรับเราเราไม่หักวิพัฒน์แล้วกันของเราเป็นเป็นเป็นต่อ ก็เอาเป็นสัมปทานะเลยไม่เอาตัวนี้ ฉะนั้นแต่ว่าใครจะทำเป็นแต่ ตัวนี้ได้แต่ว่าอันนี้เราขอเป็นแค่ สัมปทานะพอ แล้วก็หลายสำนักก็ใช้สัมปทานะมากกว่าที่เป็นฉถียปาทนะที่จะแปลว่าแต่ ต่อมา จบยังเอวศัพท์อวธารณะเข้ากับตถาตถาศัพท์ ฉะนั้น โอปมายะโชตกะ ปีศาจเป็นคาถากับอัญญีอัญญีวิจนะของสตาสตาสิกตาในตสันติและพายันติตสันติและพายันติอายบทกตุวาจก ทันตสะ สัมปทานะในตสันติมัจจโนสัมปทานะในพายันติอิติศัพท์อาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกริยาไหนไหน ไหนไหน อันนี้เป็นกิริยาระหว่างตัวเดียวของประโยคนี้แต่ว่ามีกริยาคุมภาคสองตัวฉะนั้นยตวาตัวนี้ต้องเข้าในกริยาคุมภาคสองตัวเลยนะปุพพกาลกริยาในปริตโพและคาเตตโพ หมดยังหมดแล้วอ่ะยังเหลือปุคลังของของเอ่อตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ปุคลัง กาลิตกรรมะในคาติตโพอิติศัพท์ก็อาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกริยาในเทเสนโต วัตวาปุพพกาลกริยาในเทเสนโตนะ ข้ามไปว่าตัวนี้เป็นสมานะ อนุสังเตียงวุตกรรมะในคติตวาคติตวาสมานะกาลกริยาในเทเสนโตธรรมาวุตกรรมะในเทเสนโตเทเสนโต อภันตรกริยาของใคร ของสัทธาที่อยู่ตรงนี้บอกแล้วอภันตรกริยาตัวประธานมันอยู่ตรงไหนมันก็ต้องวิ่งไปหาเหมือนเดิมตรงนี้ แต่ก็อิมาวิสนะของคาถาคาถาวุตกรรมะในอะฮะ เข้าในคาถา สเพวิเสนะของสตาสตาเสกตาในตัสสันติตัสสันติอายบทกตุวาจกทันทสะ สัมปทานะในตัสสันติสเพวิเสนะของสตาสตาเสกตาในพายันติพายันติอายบทกตุวาจกมัจจุโน สัมปทานะในพายันติต่อมาปุคโล เออ อันนี้จะเป็นเสกตาหรืออะไรดี เราต้องดูก่อนว่ากริยากุภาคมันคืออะไรหนายะหนายะเป็นกัดหรือเหตุกัด กัดและคาตเยเป็นวาจกอะไร เหตุกัดฉะนั้นตัวประธาน ต้องไปเข้าตัวแรกก่อน ก็คือปุคโล อ่าอ่า ปลุกปลุกปลุกเขาด้วย อ่า ปุคโลอ่าปลุกเขาด้วยแล้วตัวเองอย่าไปนั่งหลับอีกนะ อ่า ปุคโลเสกตาใน หนายะ และเอาเขียนเขียนตรงนี้ก่อน อ่า เวลาจะเขียนชื่อสัมพันธ์เราเขียนแบบไหนปุคโล อ่า กตาใน หนายะ และ เหตุกตา ในเอาข้อห่างใน คาตะเยอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ปุคโลเสกตาใน หนายะและเหตุกตาใน คาตะเย แล้วก็มาพูดอีกครั้งหนึ่งหนายะ อายิบทกตุวาจกคาตะเยอายิบทเหตุกตุวาจก ซับซ้อนแบบนี้เข้าใจไหม เพราะว่าตัวประธานมันใช้ตัวเดียวกันไงแต่กริยากุมภาคมันมีสองวาจก ฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้เราทำเหมือนในวุตกรรมะข้างบนไม่ได้เพราะว่า กรรมและเหตุกรรมมันเรียกชื่อประธานเหมือนกันมันรวมเข้าได้แต่นี่มันต้องแยกเข้าปุคโลสิกตาในหนายะและเหตุกตาในคาตเยแล้วก็ไล่มาบอกอีกครั้งหนึ่งหนายะ อาหิบทกตุวาจกคาตเยอาหิบทเหตุกตุวาจกแล้วก็ณสองศัพท์ปริเสทะในหนายะและคาตเย แล้วก็อัตนางตัวนี้อวุตกรรมะในกัตวาอุปมัง ให้เป็นอุปมาให้เป็นเครื่องเปรียบเทียบวิกติกรรมะในกัตวากัตวา กัตวาตัวนี้เรียกชื่อมันว่าอะไร จะเป็นปุพพกาลกริยาหรือกริยาวิเศษณะ อ่า ยังไง การที่เรื่องที่ผ่านมาเราแปลว่ากิริยาวิเศษณะก็เพราะมันแปลกิริยากุมภาคก่อนแล้วไปหากัตวา แต่นี้มันแปลไปตามลำดับเลยมันไม่ได้ เอ่อมันยังมีคำแปลว่าแล้วฉะนั้นกัตวาตัวนี้คือปุพพะนะไม่ใช่กิริยาวิเศษณะก็ทำแล้วซึ่งซึ่งซึ่งแล้วค่อยไปไม่พึงฆ่าไม่พึงยำบุคคลอื่นฆ่าก็ ก็ตว่าปุพพกาลกริยาในในไหน ในสองตัวเนี่ยจะเข้าตัวไหน ในสองตัวเลยเพราะว่ามีกริยากุปภะสองตัวตัวเองมันกินกริยาระหว่างตัวเดียวเท่านั้นปุพพกาลกริยาในหนายะและ คาตเย แล้วเหลืออะไรอีกปุกลังกาลิตกรรมะในคาตเยอิติศัพท์ก็สรุปะในอิมังคาถังมาดูแก้อัด ตถาวิจนะของปเทสุปเทสุนิทรณะใน ปทะทวยสะแต่มาตรงนี้สพเพตสันติสรุปะในอิติอิติศัพท์สรุปะในปทะทวยสะปทะทวยสะนิทารณิยะและสามีสัมมันทะในอโถ เข้าไปเลยปีศาเปกถากับสพพีถ้าเป็นวิจนะของสตาสตาสิกตาในตสันติตสันติอายบทกตุวาจก ทันเด ลักษณะในปตันเตปตันเตลักษณะกิริยาอัตนิ ที่ต้นตกไปอยู่ที่ต้น อาธาระในปตันเตแล้วก็ตสาวิสนะของทันตสะทันตสะสัมปทานะในตสันติอิติสัพก็สรุปะในอโถอโถลิงกถะ ต่อมา อันนี้ไม่มีตัถะแล้วเอาบทตั้งสรุปะในติได้เลยมัจจุโนสรุปะในอิติ อิติสัพสรุปะใน ปัทสะ ปัทสะสามัญว่าอะไร สามีอย่างเดียวแล้วนะสามีสัมมันทะเลยนะไม่มีการลบถอนตรงนี้แล้วก็อิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะสามีสัมมันทะในอโถแล้วก็เอาตัวนี้ยกสตามาเลยมันจะได้ง่ายขึ้นสตาสิกตาในพายันติพายันติอายบทกตุวาจกอปิสัพอปิกถะเข้ากับมรณสะมรณสะสัมปทานะในพายันติเอวสะอวทารณะเข้ากับพายันติอิติสัพก็สรุปะในอโถอโถก็ลิงคถะ ก็จบไปอีกหนึ่งหน้า หน้านี้มีสงสัยอะไรไหม